นี่ครับท่านผู้ชมกากกาแฟครับได้มาฟรีครับซึ่งเจ้ากากกาแฟเนี่ยมีประโยชน์มากครับในงานปลูกต้นไม้ครับไม่ว่าจะเอามาผสมปุ๋ยหมักหรือก็ผสมดินนะครับที่เราเอามาใช้ปลูกเป็นอินทรีย์วัตถุอย่างดีให้กับต้นไม้ของเราเลยนะครับส่วนได้มาจากร้านไหนเนี่ยตามชมในคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะต้องพ่อบ้านลุยสวนครับนี่ครับกากกาแฟครับย้ำเลยได้มาฟรีครับฟรีนะครับได้มาจากที่ไหนครับนี่เฉลยเลยก่อนอื่นตืดตะแนวก็คือจากร้านสตาร์บัคครับเขา แจกกากกาแฟนะครับก็คือไอ้ผงกาแฟที่ผ่านการชงหรือสกัดเอาน้ำกาแฟเนี่ยออกมาแล้วครับแล้วเขาก็จะเหลือเป็นกากกาแฟซึ่งกากกาแฟเนี่ยเขาก็มีคุณสมบัติที่ดีหลายๆอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้ในการไล่แมลงหรือว่าเอามาผสมปุ๋ยหมักนะครับเพื่อที่จะใช้ในการที่จะ เป็นอาหารให้กับต้นไม้ของเรานะครับซึ่งเจ้ากากกาแฟเนี่ยมีกลิ่นเฉพาะนะครับไล่แมลงได้และก็ตัวกากกาแฟเองมีไนโตรเจนค่อนข้างสูงมากครับแล้วก็สามารถที่จะเป็นอาหารให้กับพืชได้ดีเลยครับแต่ว่าเนื่องจากว่ากากกาแฟเนี่ยนะมันมีความเค็มนะครับก็คือหมายถึงว่าไม่ใช่ความเค็มหมายถึงมีความเป็นกรดสูงมีความเป็นกรดสูงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราก่อนที่เราจะเอาไปใช้เนี่ยก็จะต้องมีการเตรียมตัวก่อนนะครับเช่นเอาไปผสมกับใบไม้นะครับหรือว่าเอาไปหมักกับปุ๋ยหมักก่อนหรือผสมกับปูนเปลือกหอยก่อนหรือปูนขาวสักนิดนึงก่อนนะครับเพื่อที่จะลดความเป็นกรดของเจ้าตัวกาแฟกากกาแฟนะครับก่อนที่เราจะเอาไปโรยตามโคนต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับหรือต้องผ่านการหมักก่อนสักนิดนึงนะครับประมาณสักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์นะครับจนมันคลายความเป็นกรดลงไปหน่อยนึงนะครับเพื่อที่จะไม่ทำให้เกิดอันตรายกับต้นไม้ของเรา เดี๋ยวนี่เดี๋ยวก่อนนะนี่ครับเขาก็จะมีวิธีการ บอกอยู่นะครับว่าได้มาแล้วเนี่ยมีวิธีการใช้ทำยังไงบ้างนะครับเช่นเอาไปผสมกับใบไม้นะครับก่อนที่จะเอามา หรือเอามาใช้ในการผสมดินนะครับหรือว่าเอาผสมกับพวกไอเศษพืชสัตว์นะครับใน การที่จะเอามา ปลูกต้นไม้ในงานสวนนั่นเองครับมีประโยชน์มากเลยนะครับนะสายปลูกต้นไม้ครับถ้าเกิดว่าใครเข้าไปดื่มกาแฟนะครับก็ไปขอฟรีได้เลยเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชม เข้าร้านสตาร์บัคไปดูตำแหน่งที่เขาแจกกันนะครับว่า เป็นยังไงครับผมอ๋อเดี๋ยวก่อนครับต้องแนะนำครับว่าเวลาที่จะไปรับเนี่ยนะครับไปขอเขาเนี่ยนะครับก็คือควรจะไปตอนช่วงแบบ สายๆไปแล้วครับคือถ้าเกิดว่าไปแต่เช้าเนี่ยเขายังไม่ขายนะครับเพราะนั้นไอ้พวกกากกาแฟเนี่ยมันก็ยังไม่มีนะครับเพราะนั้นก็คือต้องเป็นช่วงประมาณแบบสายไปแล้วก็คือประมาณ 10 โมงหรือไม่ก็เป็นช่วงเที่ยงหรือหลังเที่ยงก็คือจะมีพวกกากกาแฟที่เขา สำหรับแจกจ่ายเนี่ยนะครับอยู่ในปริมาณที่มากแล้วก็ไปขอเขาได้ฟรีเลยนะครับเขาก็จะมีตะกร้า ใส่นะครับบอกว่าเชิญหยิบฟรีครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปในร้านสตาร์บัคครับไปดูว่าเขาจะวางตรงตำแหน่งไหนตามชมกันเลยครับ
เวลาที่เราเข้าไปในร้านสตาร์บัคครับก็จะมีตะกร้าที่วางกากกาแฟอยู่ครับส่วนใหญ่แล้วตะกร้าก็จะเขียนว่าเชิญหยิบฟรีครับก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงข้างกับตรงบริเวณเคาน์เตอร์ที่จำหน่ายกาแฟครับเราก็อย่าเขินอายครับหยิบฟรีมาเลยครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ดื่มกาแฟครับก็ฝากเพื่อนครับเวลาที่ไปซื้อกาแฟเนี่ยหยิบติดไม้ติดมือมาเลยครับเพราะว่าเจ้ากากกาแฟเนี่ยมีส่วนช่วยในการปลูกต้นไม้เนี่ยหลายอย่างเลยครับ
เอาละครับท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนี่ยนะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาแปรรูปครับไม่ก็คือเอากากกาแฟเนี่ยเอามาใช้งานครับว่ามีวิธีการในการที่จะเอาใช้งานในสวนเนี่ยอย่างไรบ้างครับอย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆในครั้งต่อไปวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม น้าต้องพ่อบ้านลุยสวนสวัสดีครับ